ครับสวัสดีครับพบกับ Chayo Channel นะครับมื้อนี้ เราจะมากิน มาม่าเผ็ดครับไม่ได้ไปเลาะไหนครับไม่ได้ออกทริปเพราะแขนยังเจ็บอยู่2 อาทิตย์แล้วเพราะว่ารถล้มแปะนะไม่ได้ไปไหนวันนี้อยู่บ้านเฉยๆ เสาร์อาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์นะครับบ่ได้ไปใส่กันเลยบอกว่าเห็น พวกยูทูบเบอร์เห็นบอกว่าเอ้ยมาม่าอะไรนะมาม่าเผ็ดมาเลเซียบอกว่าเผ็ดนักเผ็ดหนานี่เดี๋ยว คนลิ้นหนาๆอย่างผมเนี่ยสิกินในเบิ้งว่ามันเผ็ดแท้หรือเผ็ดเทียมนะลองดูนะครับเดี๋ยวมีน้ำร้อนเตรียมนะครับนี่ มาม่าได้กล่องหนึ่งมาสั่งมาจากในเน็ตลองดูว่ามันเผ็ดจริงเปล่าถ้วยนะครับ ถ้ามันเผ็ดจริงของเตรียมของแก้นะครับ <laughs> มี บักแตงครับแล้วก็ บัวหิมะนะของกินนะของกินเล่นของแก้เผ็ดเดี๋ยวมาลองเบิ้งมันเผ็ดแท้หรือเผ็ดเล่นเห็นมันเผ็ดน้ำหูน้ำตาอะไรอยากลองมึง มันสิเผ็ดแท้วะ เรียกว่าเขาคิดตัว เบิ่งกันนะมึงรู้ อย่ามันตัวกันนะมันเผ็ดว่ะลองดูนะครับมันเผ็ดจริงเผ็ดหลอก นะดูแล้วนะ แต่ละนี่ได้ของจริงสั่งมาเนี่ยเห็นไหม ตัวกันนะ อู้ สีคือเขากำเลยไหม นะ ของจริงของเล่นปะ อันดับแรก ไกลแล้วครับเทน้ำก่อน ปึ๊บ ในคลิปบอกว่าเทน้ำก่อนแล้วก็ใส่เครื่องปรุงทีหลังเนาะเดี๋ยว เอาปิดก่อนให้เส้นมันนุ่มนะ นี่โอ้ มันของจริงหรือของเล่นเนาะ เผ็ดแท้หรือเผ็ดปลอม เดี๋ยวรู้กันครับ นะแป๊บหนึ่ง ขอเวลา อุ่นก่อนขอเวลาเขาเอิ้นว่า โหมเนาะโหมให้มันโหมก่อนว่าสันว่า ระยะเดี๋ยวยากขึ้นกันเนี่ย เดี๋ยวขยายซะว่า เอาถิ่มนี่กันอยู่ มันนี่อยู่คนเดียวเนี่ย นะอยู่คนเดียวบ่มีหยังเฮ็ดครับ ทาสีบ้าน แล้ว หิวข้าวใกล้เที่ยงแล้วล่ะก็เลย มาม่าเขามาส่งพอดีลองดู แพงไปสั่นเท่าไหร่วะ100 กว่าบาทพอดีล่ะมาม่า ว่าสั่น มาม่ามาเลเซีย นะครับ เบิ่งนะเดี๋ยวรู้อีกจักหน่อยอีกจักหน่อย เผ็ดจริงเผ็ดหลอก นะครับ เมื่อกี้นะ เส้นได้นะครับเนี่ยอู้ขวัญหุยหุยเลยนะเดี๋ยวลองเบิ้ง นี่เราสิลิ้นน้ำออกของจริงหรือของปลอมเขาว่า อะไรนะพริกหีเอ้ยพริกผีเห็นไหมพริกผีมาเลเซียว่าซั่นอู้น้ำเลยตาย่านวะเป็นสีม่วงก็คือเขากำนะ นี่ลิ้นน้ำออกมาเบิ้งได้เนี่ยควันหุยหุยฮ้อนๆได้เนี่ยฮ้อนๆไปเผ็ดนี่ครับ เบิ้ง นะสิรีด รีดฮีดเลยนะฮีดจนเบิดซ้อมนะรู้มันสิเผ็ดขนาดใดนะ มากรรไกรมาแล้วเนี่ย เบิ่งดู เห็นรีวิวแล้วมันของจริงหรือของเล่นสงสัยไปนะครับสงสัยเองเลยลองนะ นี่ใส่ไป นี่ กินเองนักเลงพอนะเป็นไดเบิ่งโลด น้ำลายแตก กินให้เบิ่งกินให้รู้ซื่อเด้อ พี่น้อง นะกินให้รู้ซื่อว่ามันของจริงของปลอมแต่ของจริงเผ็ดหลายก็บ่ไหวเด้ขี้แตกเด้ มีงานมีการจังมันมื้อเอาคนมาเลยครับนี่ โอ้นี่ใส่ก่อนโอ้นี่ นี่เห็นไหม คนเลยไม่มีสักหยดเลยหน้ามานะมึงว่า เนี่ย คนหุยหุยออกเลย เส้นนะ เดี๋ยวจะกินให้เบิ่งคำแรกเป็นยังไง คำสองคำสามจะเป็นยังไงสมคำล่ำลือว่ามาม่าเผ็ดว่าท่านว่าอยากลองอยากเจออยากเจออยู่ อู้กิน <coughs> เอ้ย คือสิแสบคอ เอาละ เริ่มมาได้อู้ เออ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 ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อู้พริกถึกปึกปากตรงเนี่ย เดี๋ยว ให้รสชาติขึ้นมาก่อน โอ้ยมันก็คือพริกผงใส่บักขามบ้านเฮานี่แหละเบิ่งคำแรก เดี๋ยว ให้รสชาติมันขึ้นก่อน เดี๋ยว ยังบ่เป็นไร หัวยังบ่ฮ้อน ดากยังบ่ฮ้อนแต่ว่าแซ่บอยู่ครับ อร่อยอยู่เด้ คล้ายๆมาม่าเผ็ดเกาหลีนะแต่ว่ากลิ่นมันสิแฮงกว่ากันมาอีก นิดนึง คำแรกอ้าวคือเสียงสั่นวะ ก็คล้ายเขากินพริกผงไหมพริกผงจ้ำข้าวเหนียวนะครับ ยังสั่นอุ๊ยก็มือสั่นมาที่ไหนเอ้า นะคำสองนะ ก็ทาอยู่แซ่บ กินนี่บ่พอกินนะ กินให้มันรู้รสชาติว่าความเผ็ดเนี่ยมันคือจริงๆ บ่ ปากก็บ่แดงเนี่ย มันคือว่า คือเขาวะ เฮ้ย ขี้ตั๋วละมั้ง เนี่ย เอาคำสาม โอ้ เปื้อนปาก น้ำตาอยู่ไสวะ มีวะ โอ้ย เหงื่ออยู่ไสวะ โอ้ มีเห็นแต่หัวล้านนั่น บ่มีเหงื่อ บ่มีน้ำตาพี่น้อง ต่อ คำยืดๆ เลย คำบุบปมเลย กินผู้ดีบ่เป็นนะ เปี้ย เบิ่ง โป่งเสีย ก็เบิดแล้ว เอ้า น้ำตาเฮาไปไสวะ โอ้ย น้ำตา น้ำตาบ่มีว่ะ มันคือพริกผงจ้ำข้าวเหนียวบ้านเฮานั่นแหละ พริกผงบ้านเฮานั่นสิเผ็ดกว่าอีก ซุมกินเผ็ดบ่ได้ก็คือว่า โอ้ เผ็ดจังซั่น เผ็ดจังซี่ สูสีกับเกาหลีอยู่ แต่ว่าทรงสิเป็นเหี่ยออกแบบเฮาออกกำลังกายมาหน่อยนึงเห็นไหม ใช่ เฮาบิดพื้นมาหน่อยนึงเห็นไหม เบิดละ ถามว่าเผ็ดบ่ติ บักพริกผงบ้านผมนะ เผ็ดกว่าอีก จ้ำข้าวเหนียวเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะ อันเนี้ย สิวสิว จิบจิบ แจ๋ว ครับผม มีแค่นี้บ่เผ็ดครับ สวัสดีครับ บ่เป็นไดนะพี่น้องนะ